จากจากทีมงานอร่อยยั่วๆจ้า กุ้งไม่มีโควิดนะครับ
โอ้
ไอ้โชว์โชว์
นี่ครับโอ้นี่นี่
ที่ไหนได้
นี่โชว์นี่
จิ้มจิ้ม
ตัวเริ่มเพิ่ม
โชว์นี่โชว์นี่โอ้
โอ้
เลย กินให้เห็นเห็นครับ
กินโชว์ครับกินโชว์
เห็นเห็นกันเลยพี่
กินกุ้งไม่มีโควิดครับโอ้
ทำให้ตกไว้ก่อน
ย กินครับกินโชว์ครับกินโชว์ เลี้ยงสังสรรค์ไปด้วยนะครับวันปีใหม่นะครับ
นี่ครับโอ้เต็มที่ครับเต็มที่
อ่า มีโควิดไหมไม่มี
ไม่มีหาไม่สุกไงไม่มีแน่นอน
ทำให้สุขทำให้สุขครับ คลิปสั้นๆนะครับโปรโมทนะโปรโมทดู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 
เห็นเห็นเลยครับผมไม่ต้องจิ้มแล้วครับไม่จิ้มก็อร่อยแล้วครับ
ลุงจ้ำม่ำรับประกันครับ
นี่ครับเนี่ยโอ้ครับ
นี่ เจ้าสัวใหญ่ นี่ท่านประธานนะครับท่านประธานตลาดนั้นนะครับ นี่วันนี้กินโจไม่มีโควิดครับไม่มีโควิด
กุ้งครับแจกกุ้ง
ไม่มีครับไม่มี กินโชว์แล้วครับกินโชว์แกะไม่ออกครับ
มันสุกเกินครับแกะไม่ออกเลย
น้ำใกล้ครับ อ่าต้นเขา
กินโชว์ครับกินโชว์ครับกินโชว์กินโชว์ครับไม่มีครับไม่มีครับอ่าโควิด
ไม่มีโควิดครับตลาดนี้
ไม่มีโควิดครับรับประกันกินได้ครับอร่อยอร่อยตัวเป็นๆ
กินได้ครับแกะกินตลาดนี้ไม่มีโควิดครับชิมฟรีกินฟรีเลยอ่ะ
เออไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
อ่ะพี่ แกะกินได้เลย
กินได้ครับกินได้
กินได้เลย ตอนมาแล้วโอ้โหไอ้ลูก
สุกอย่างนี้นะครับย่างเอามาก็ย่างเลยย่างให้สุกอย่างนี้นะครับ
โอ้
นี่แล้วก็กินเลยครับแกะกินก็กินอย่างนี้เลยนะครับผมโชว์ให้ดูครับ
ให้ตุกไว้ก่อนครับนี่กินได้เต็มที่แล้วครับอ่า
ไม่ต้องกลัวครับถ้ากลัวอดตายครับ
โควิดนี้หมด
ที่ไม่มีโควิดครับมาได้เลย
กินได้ครับกินได้กินได้กินได้
ชิมได้เลยพี่ชิมได้เลยครับชิมฟรี ชิมแน่นอน
ได้เออ
ชิมฟรีเลยมาชิมฟรีเลย
ทำถูกกินได้กินได้ครับกินได้ กินฟรีครับกินฟรีกินฟรี
ชิมฟรีเลยพี่ไม่มีโควิดแน่นอนครับตอนนี้ถ้าเราทำสุกยังไงก็ไม่มีโควิดครับ
เออไม่กลัวครับกลัวไป เออกินกินโชว์หน่อยกินโชว์กล้องหน่อยครับเออกินโชว์กล้องหน่อยครับ
ได้กินโชว์เลยครับเออโชว์กล้องหน่อย
โชว์กล้องหน่อยครับเออ
ถ้าเราทำสุกอะยังไงไม่มีโควิดแน่นอนพี่กุ้ง
เออโชว์หน่อยโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย
ไม่มีครับ
เบลบอกว่าแก้มกาไปได้
นี่ครับถึงผมไม่รวยเหมือนนายกผมก็กินกุ้งฟรีได้ครับมาเลยมาพี่รับรองไม่มีโควิดทำสุกไว้ก่อน
อ่า
เขาบอกว่าเหลือไว้เป็นกับแก้มด้วยนะ
ทำสุกไว้ก่อนพี่ชิมฟรีได้เลย
ไม่เป็นไรอย่าไปซื้อเบียร์มาให้
เนี่ยกุ้งมหาชัย ไม่มีโควิดครับไม่มีโควิด เราถือไปนะกินโชว์นะกินโชว์ เดี๋ยวป้อนเลยนะครับป้อนเลย ป้อนเลย
มาถึงที่ครับมาถึงที่
นี่คนสวยครับคนสวย เอาหน่อยที่รักที่รักนี่ ไม่มีโควิดนะไม่มีโควิดนะมีไหมกุ้งมีไหม
โควิดนะครับเออ
กุ้งไม่มีโควิด เอาใกล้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 เออ
แกะ ยังไม่แกะเลย
ยังไม่แกะเลย
อืมรอแกะก่อนนะคะ
เออ
อื
กินโชว์ครับกินโชว์ครับ
ม อร่อยมากเลยเนี่ย
เออกินโชว์กินโชว์กินโชว์
หวานหวาน ก็ยังยังเปลือกไม่หมดเลย อันนี้นี่นี่
เออ
อ้าว
อ้าวกินโชว์ครับกินโชว์ครับโอ้ นี่มาร่วมครับ
อร่อยมากเลย
เป็นพยานสักขีนะครับสักขีวันนี้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโปรโมทนะครับ
ตำ ฮะ จักที่ตำเพราะอะไรเรามีหอยพร้อมมาดิแม่
เออ
มีหอยพร้อมมาดิแม่จักที่ตำเพราะอะไรบ่ โคราชกับบ่มีถั่ว ตำโคราชไม่มีถั่วค่ะ
พูดลาวดิอย่าพูดไทยดิเออ
อ่า ตำมีหยังมาห่อแต่ว่ามีหอยอ่ะ ปีนเด้อ ส้มตำค่ะไหนมา นะ เอา
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บจ้าส้มตำแซ่บๆจ้า
โอ้
ใส่หอยน้ำค่ะเนี่ย
ย เลี้ยงส่งท้ายปีใหม่ครับเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่
ทำไม
โอ้ยนี่ตำถาดของแท้
อ้าวตำถาดค่ะ
ตำถาดของแท้
เออ มีหอยน้ำ ตำไส้กุ้งอ่ะ
เดี๋ยววันหลังซื้อไอ้พริกมาตำเยอะๆแบบไอ้นี้ได้ไหมตำโชกๆอ่ะ
ได้
จะตำแบบระเบิดเลยนะ
ตำไอ้โต๊ะโต๊ะไงต้มตำโต๊ะโต๊ะได้
ตำแบบ เออรู้รู้ แล้วใครจะกินได้วะ
แต่ผมไม่กินนะ
แต่หนูก็ไม่กินนะโอ้เผ็ด
ได้ได้ยอมกินให้ก็ได้
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
ตำโต๊ะโต๊ะ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บจ้าส้มตำแซ่บ
เลี้ยงส่งท้ายปีใหม่ครับเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่
อ่ะบอกว่าวันอาทิตย์จะมีไหม
ขณะนี้นี่
มีไหม
นี่
มีวันอาทิตย์ ล้างท้องเฉย
ทีมทีมงานยั่วๆล้างท้องอย่างเงี้ย
เตรียมรอล้างท้องวันอาทิตย์นะคะ ปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวเก็บก่อน
ปีหน้าเจอกับเมี่ยง
เมี่ยงอะไร
เมี่ยงปลาทูเมี่ยงทะเล
กินอะไรกินอะไรเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้
เมี่ยง
ไม่ใช่อะไรนะ
อร่อยยั่วๆจ้า
อร่อยยั่วๆจ้า จากจากทีมงานอร่อยยั่วๆจ้า จากจากทีมงานอร่อยยั่วๆจ้า บอกว่าหลังปีใหม่จะทำคลิป เมี่ยงปลาทูเมี่ยงทะเล
ยั่วๆจ้า
พี่จะบอกว่าแซ่บอีหลีเว่า วันนี้รับปากแซ่บเวอร์เลย ได้หัวไปหัวไปทำหน้าทำตา
กระเทยแดกฟรีนะครับ
กินได้ผู้ใหญ่กินดีกระเทยแดกฟรี
อ้าวกินโชว์แล้วครับกินโชว์ไม่ยั่วจ้าคนหนูต้องทำหน่อยนิดไม่ยั่วจ้า ไม่ยั่วจ้า
ยั่วเลยยั่วยั่ว ยั่วเลยยั่วยั่ว
ทำใหญ่ๆเลย
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วส่งท้ายปีใหม่
อร่อยอร่อย อร่อย
ร้านไม่ยั่วจ้า ยั่วจ้า
Happy New Year นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับ เจอกันปีหน้าครับสวัสดีครับ
ยั่วจ้า